วัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
เอาโอ
มันมาวุ่นวายไพ่กระตานะแม่สูเออถ่ายคลิปพร้อม
้ถ่ายคลิปพร้อม <laughs>
ช่องช่องนี้ค่ะพี่น้องค่ะช่องช่องใหญ่เด้อสาวหน่อยเด้อพี่น้องค่ะ พี่น้องต้องขอไปเบิ่งช่องใหญ่
เลือดแถวว่าไหมแหมผู้ใดเฮ็ดให้ไหม
เออ ผู้ใดเฮ็ดให้
แบบว่า
ปาดย่านเขาบ่เชื่อ
มึงวะ นั่นกับมาเสียมา
เออ
ว่าเป็นแอดมินหมอลำ
ไม่มีมาแล้วมีเพจพร้อม
นี่หอดเผ็ด
เออ
เออ
ทำไมจะติดคือคือแม่ล่ะเมื่อนั้น
มันต้องเป็นรูปเพชรเด้
เมื่อนั้น
อันนี้มัน <laughs>
ป้าบมันขอแล้วแต่งไหมป้าบติเติ้ลหน้าผากไม่ตา
บอกเงย
ติดเพจเนาะสมัยก่อนนั้นตุข่อยว่าหมอลำเนี่ยแม่
อ๋อก็ต้องเอให้มันเต็มยศตัวเนาะก็ซั่นเขาสิว่าหมอลำใหญ่บ่
ตัวว่าเนาะสร้างปฏิ สร้างปฏิหน่วยตาน้ำนอนรัตนศิลป์แม่เขาติดเขาตีแน่แม่ติดหอบเอ้ยมาพี่แม่ตีเขาตีแน่เด้รัตนศิลป์แม่ของมาเด้หน่วยตาแต่ให้มาอย่างค้าก็บ่ติดหน่วยตาน้ำแล้วก็มาติดกลางหลังผากน้ำแล้วก็ติดตรงพี่แม่อีดีนี่แม่
โอ้ยอันนั้นเขาเจ้าติดอันอิหยังก็
แม่ เจิมเขาเรียกว่าไงเป็นนั่น
บ่เขาเจ้าลำเลียงหยังก่อน
ไอ้รามเกียรติ์
เออ
เออ
รามเกียรติ์เขาเจ้าสมัยก่อนรามเกียรติ์กับมนต์รักอมตะ
เออ ของเราลำมีแต่เรื่องนิทานพื้นบ้าน
แม่ แล้วก็เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจามชาดาติดตามนางสีดาในองค์ป่าน้ำอ่อนหรือบอกว่า
พูดเนี่ย
ให้มันจบให้มันจบ
พี่น้องเราไม่ปวดอันพ่อยังก่อนพอการบอกว่ามึงหัดท่องท่องกอไก่ถึงฮอนฮูกให้ครบก่อนแล้วมึงค่อยมาเรียนลำนะมาสิ
เออ เอออีหลี
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันดับแรกมึงต้องบอกให้มันสัดๆซะกัน
เออบอกมันสัตว์สัตว์เขาบอกว่าสัตว์แม่
เออ
เอาบอกว่าสัตว์แต่ใจรักดี
พูดนะ
เออ
พูดไม่พูดไม่ชัดแต่ใจรักมันก็สามารถไปด้วยกันได้
อืม
โอ
นี่
้
ขอทำอะไร
จังใดบ่ได้
ทำอะไรสักอย่างขอให้ใจรักค่ะแม่แก้มขา
ทุกอย่าง
พูดเนี่ย
เมียทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่คันใจบ่รักก็อยู่บ่ได้ค่ะ
แม่ แม่ถ้าใจรักรู้พี่น้องสิทนบากขนาดไหนก็ต้องอยู่ค่ะมิ้นฉี่ขนาดไหนก็ต้องอยู่ค่ะ
ถูก
อี
อย่าเดี๋ยว
อีหลีแม่แก้ม เอา
มันไปได้มาแต่ไสอันนี้
อย่าง
มันย่างไปเหยียบฉี่เขาติ
บัวเขาเหยียบขี่มาอยู่ทั้งรถ
บ่อยู่เทิงเทิงรถบัสเลย
ลุงบัสขอยนอนอยู่หมองกัน
<laughs> ไอ้เหี้ย
แล้วไปนอนอยู่ร่องกลางแหม
เหยียบนางไอ้หลี ทั้งยาดมแจ้งเออแต่ว่าขี่ไปไม่ดีแม่มือในมือแรกข่อยออกงานอ่ะ
เอาติ อ๋อติ เขาเจิมเลยแม่นบ่
เออ
เจิมเลย
ข่อยเจิมเลยเจิมข่อยเลย้ทุกอย่าง
โอ เขารับน้อง
แมงวันเต็ม
เจิม
ใหม่แหม
รถเลย
เขารับน้องใหม่
แม่น ทุกอย่างเจิมวันแรกหมดเลยค่ะทั้งออย
เทิงเมารถเทิงอันนั้น
อีหลีพี่น้องป้าในกล่องก็ต้องถึงข่อยคือรอแท้
พูดเนี่ย
อุ๊ยป๊าด
ย่อกระป๋อง
พี่น้องข่อยรออยู่เลยเนาะรอบอ
พูดเนี่ย
เดี๋ยวๆๆมึงสิหล่อรึมึงสิสวย
เอาตอนนี้เป็นอาร์ตี้
สองซิมสองซิม
ตอนนี้เป็นอาร์ตี้อยู่
อ๋อสองซิมบ่
ยังไม่เป็นพวง
เออสองซิม
เป็นคนสองร่างบ่
มณีแม่แม่ค่ะ
มื้อนี้อยู่ใกล้เซเว่นอยู่เดะ ต้องได้กินกาแฟล่ะ
จะเป็น
เออต้องกินกาแฟเดี๋ยวพาไปซื้อกาแฟ
เออเนาะลืมลืมเมื่อวานวานได้กินไอติม
เออ
แม่ซื้อกาแฟแล้วอยู่เดี๋ยวเงินสิหมดก่อน
<laughs> อุ๊ย <laughs>
แม่ขอยไปซื้อของหมดต้องพันหาบ่นะซื้อกระโปรงเห็นว่ากระโปรงขาวๆบ่ซื้อกระโปรงกระโปรงมาสามตัวแล้วก็ซื้อนางเอกแน่แล้วก็ซื้อเป็ดน้อยซื้อขนนกนั่นเนี่ยค่ารถอีกเจ็ดแปดร้อย
เป็ดหน่อยเป็ดหน่อยวะ
<laughs> ค่ารถบักหลายนี่แม่
เพื่ออิหยังวะ
เออค่ารถ
บ่เข้าใจเลย
ค่ารถมันหลายเนาะมันต้องนั่งรถนั่นนี่ไปเนาะ
เจ้าอ้อมได้เหมือน
แล้วก็ตัดผมใหม่มาด้วยเห็นไหมตัดผมด้วย
เขาพาขี่อ้อมไปทาง
เออ
ใดบุนี่
แม่ตัดผมด้วยเห็นไหมตัดผมหล่อไหมตัดผมด้วยขอบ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 คุณนะคะขอบคุณที่ support นะพวงมณีนะคะแล้วก็พี่เบนด้วยนะคะแล้วก็แม่แก้มด้วยนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมนะคะให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับไอ้พวงมณีแล้วก็ทีมงานทุกๆศิลปินด้วยนะคะ ทุกๆแผนกเขาสำคัญต่อพี่น้องค่ะถ้าบ่มีคอนวอยเราก็บ่มีเวทีงามๆได้เต้นขึ้นไปเต้นนะคะพี่น้องค่ะแม่นบ่
แม่นถูกต้องค่ะ
แม่นถูกต้องทุกตำแหน่งสำคัญหมดค่ะ
สำคัญหมดทุกแผนกคันบ่มีแผนกใดแผนกหนึ่งมันก็เกิดขึ้นบ่ได้
แม่นทุกแผนก แม่นค่ะ
แมน
อะฮะ
องค์องค์องค์กรเราเราอยู่รวมกันเป็นเป็นเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวเนาะแม่แก้มเนาะ
ถูก
แม่นอยู่เอาเข้าไปต่อผสมมันบ่รบกวนเจ้าแล้วล่ะ
เอาฝาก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 
เอาฝากมาแล้วติ
เออ
ก็ฝากไว้แท้
ฝากเหรอ
เอากระเป๋าที่แล้วบ่
เอ้าฝากพะนะ
ฝากก็ไอ้ท่านได้หัวละสองที่
อันทางนี้หัวแต่ได้สามนาที
พี่น้องขาฝากไว้ด้วยค่ะพี่น้องขา
เออ
เออ
ร้านอาหารโอ้ไม่ใช่ร้านอาหารมาละร้าน
<laughs>
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ลงที
ร้านอาหาร
ขอบคุณอย่าง
ร้านอาหาร
ร้านอาหารเจ้าแปดแสนมาแล้วเจ้าร้านอาหารเจ้าแปดแสนพี่น้องขาจะลืม
<laughs> เขาก็เลยสิสาป
เวลาเว้าน่ะ
วางไหน
เวลาเราบ่
บอกเวลาเวลาเข้ามาไม่
เออ นั่นเห็นบ่
บอกกับมึงเอ้ย
จันทร์คุยงานเดียวตี
เวลาเว้าเว้าซาซาเว้าให้เป็นคำบ่เว้าเร็วๆๆไป
สัสสัส
เออ
<laughs>
แม่ขอติดอ่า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 
เออ มึงอย่าติดหลาย
พี่น้องขา
เออ
เออ
หันมาฟังทางพี่พวกมันนี่อะไรอย่างนะอะไร
มันติดตัวมันไปเฮ็ดอิหยังมาเจ้าว่า
เว้าซาซาอีห่ามึง
พี่น้องอย่าลืมนะคะฝากให้กำลังใจกับทุกศิลปินด้วยนะครับพี่น้องคะบัวแรงนะคะอยู่ปราจีนบุรีนะคะเล่นได้ปกติแต่เราจะ
<laughs>
ที่ไหนที่ไหนตลาดไหน
ซอฟๆที่ปราจีนค่ะ
ตลาดอะไร
ตลาดไอ
ตลาดหยัง
จะบอกที่ไหน
จะบอกที่หลังว่า
ประจันตคามบ่
ป่าจันตคาม
ตลาดประจันตคามค่ะ
เออตลาดคลองถม
ห่ามึงเอ้ย
อยากให้เราบอกพี่น้องที่มันสิมาคนดราม่าไปอีก
มันบ่ทำการบ้านอีกแล้ว
ประจันตคาม
มะเขือบักกอกแน่
โอเคค่ะขอคลิปนี้ไว้จะมีนะคะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมาก
ศูนย์
สปอนเซอร์เฮาเดีย
ค่ะ สปอนเซอร์หลักนะอยากเป็นทางการนะคะกะทิสดอร่อยดี
เออ อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกเพิ่นเว้าบ่ได้เด้
เอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกินไบโอนะพี่น้องครับสำหรับผมสวยๆผมนุ่มสวยอย่างนี้นะพี่น้องครับ
กินไวโอกินลง
กินไบโอกินลูกไปค่ะกินกินไบโอ
กินบ่ได้กินบ่ได้
สำหรับเอ
เอาติ
สำหรับครีมบำรุงเส้นผมนะครับพี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อสำหรับผมนี่
ผมสวยผม
แมนผมหยิกผมดัดผมทำสีมาต้องละสิบห้าบาท
<laughs>
เออ
อยู่เซเว่นมีขายพี่น้องค่ะอย่าลืมนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องค่ะเจอกันอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆพี่น้อง
โอเค
เดี๋ยวผมไม่ได้ไปผมก่อน
คุณนะ
แม่นไปผมก่อนโอเคค่ะขอบคุณ
โอเคครับ
ไปเฮ็ดผมอิหยังอีกโอ้ไปเปลี่ยน
ค่ะ ให้ผมตัวแม่ตีกระบัง
ไปแปลงร่างอีกบ่
ตีกระบังตัวตีกระบังแม่
กระบัง สองซิมไหม
อ๋อ สองซิม
ตีกระบังให้มันสวยๆกว่านี้แม่
อาบน้ำไป
ไม่ต้องอาบสองรอบแม่เขาจะข่อยเสียละสิบบาทยี่สิบบาทมื้อเช้าเก็บเงินเนาะ
บ่แม่น เขาเจ้าลืมเว้ากันว่า อั่น เขาให้เข้าฟรีจนว่าฮอดหกโมงแลง
เอาเอาเอาไปเอาไปถอนขึ้นไหนบ่ต้องไปเขา
บ่ ได้แล้วก็คือได้
เอาไปพี่กบกลับไปได้บ่
บ่ <laughs>
ข่อยเข้าน้ำข่อยมันเป็นรอยแล้วมื้อนี้เอาอยู่ดีมื้อเช้าแต่เมื่อวานอีหลี
ไอ้หลีต้องนำมือเป็นรอย
แต่มื้อคืนเนาะคืนอาบน้ำสองเที่ยก็ยี่สิบบาท
เออ
เซาเสื้อผ้าอีก
เออบ่เป็นหยังดอก ช่วยค่าน้ำค่าไฟเพิ่น
แม่นแต่ค่าไฟเพิ่นเนาะแม่น
เออ
เออ
เออช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
แล้วก็แล้วดอก ก็เพื่อเป็น
จะขอลบมันได้ด้วย
ผลบุญ
มันจะลงก็เขาเด้
อิหยัง
ม่วนอันนี้มันถ่ายถ่ายทำกันมันอยู่ท้องบอก
<laughs>
มันอยู่ต้องมือ
โอ้คนละส่วนดอกสู อย่าไปหากวนกัน
บ่อันมันมันจะร้องทายมันก็ทายมันปุ่นเนาะคือนะ
เออ ช่างหัวมัน
ช่างหัวมัน
ทางหัวมันแม่นบ่
เออ มันเว้ามันแฮ่งเว้าบ่รู้เรื่อง <chuckles>
แม่น เออคนบ่ลงเงินด้วยกันคนอันบอย เขาบอกบอกบ่ได้เนาะแม่เขาเขาบอกบ่ได้เขาให้กำลังให้กำลังใจกันเนาะแม่เนาะ
เออ อยู่นำกันน่ะลูก
ให้กำลังใจ
บ่ต้องหัวซาดอก บ่หัวซาแล้วก็แล้ว อืม
พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เดินกว้างอยู่เนาะ
เดินกว้างกว้างกว้าง
กว้าง
ป๊าด
ดีดี
ข่อยสิบ่ได้เฮ็ดรูปมาตีจังซี่บ่แอดมินพวงมณี พี อาร์พวงมณีจังซี่เนาะป๊าดบ่เนี่ย
พูดนะ
เออ
ไปยืนใกล้เพิ่นแหน่เด้อ
โอ
ป๊าด๊
ย
เราเราก็ได้แค่ยืนใกล้เนาะเราก็สิยืนใกล้
เออ มึงบุเข้าไปใน อั่น เต็นท์เขา <laughs>
เป็นพี่ออฟได้นั่น
เออ
ได้บ่เหรอแม่ได้บ่
คุณเนี่ยแต่สิว่าเพิ่นเป็นออฟศิลปพลเนี่ยนะ
ได้บ่ มึงน่ะเป็นอิหยังวะ
พวงมณี
<laughs>
เป็นแอบ เป็น <chuckles>
แม่เป็นบ่
เป็นอุบ <chuckles>
เป็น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  พี อาร์ เขาเรียกว่าเป็น พี อาร์ ค่ะ
นี่นะ
ป๊าด มาคือแมงมุมกำลังสิ อั่นสักใยแท้
กำลังสิใจอยากแน่บ่
เออ
แล้วก็รอเนาะ
เออ ก็หล่อล่ะเนาะ พระเอกเนาะ
ข่อยติดตามเรามาแต่โดนเด้ออกออกศิลปพจน์ติดตามแต่เพิ่งสื่อหม่องไฟเนาะโอฮะโอฮะโอฮะโอแหม่
เออ
เราเราพอเราเฮ็ดเป็นเกี่ยวกับพวกเพลงพวกหยังที่ไปเนาะพวกเพลงประยุกต์กลองยาวจังซี่แหมติดตามเวลากับฟอนหมู่ไฟนี่หนูก็เอาไปของเราไปไปใส่เสียงบ่เสียได้มาเสียได้มาอยู่กับเราได้มาร่วมงานกับแก
ซุมื้อ ก็สิเป็น อ่า อิหยังเกาะ รำ
ลำแบบ
รำถวายปู่
แม่นลำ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 ถวายปู่ด้วยลำถวายปู่ด้วยแล้วก็รำบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยไงแกจะทำเพลงประมาณนั้นไงแต่แล้วเพลงก็เพลงแกก็คนก็เอาไปเขาเรียกว่าอะไรนะไป
แม่น
cover ไปไปนำไปประยุกต์เนาะสำหรับพวกนาฏศิลป์เนาะแล้วแกก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ไว้นะมันก็เลยดังไงนึกออกไหมแม่
ถูก แม่น เพราะว่า เสียงแกมีเอกลักษณ์เดะ
มีเอกลักษณ์เสียงแบบว่าคือแบบว่าฟังอยู่นี่พี่คนคนคนคิงลุกเลยอ่ะ
ขนหัวลุกเลยแหล้ว
คนหัวลุกคนคิงลุกแมน
แต่ฟังซุมื้อนี้ก็พอแรงแล้ว
แม่ลองไปเปิดตอนนั้นตีสามตีสี่บางเด้อโอ้ยนอนบ่หลับเลยอีหลี
วอนพ่อพระไสยา
เสียงคือ
เพราะว่ามันเอกลักษณ์แม่น
เขาเจ้ารำ อั่นบวงสรวง อั่น ปู่ศรีสุโธ สุทโธอะ
แม่จ๋าเพลงอะไรว่าเพลงอะไรแม่เพลงก็เพลงอะไรแม่เพลงอันเพลงวอนพ่อพระไสยที่ว่าไปอันเพลงเพลงศาสนามันขึ้นสมัยก็แม่มันมันก็
ว้าย เว้าบ่ได้ ได้ยินแต่เสียงร้องแก่ขึ้นนี่ก็ขนหัวลุกแล้ว
ยาม ยามผู้ขาออกท่าว่าแค้นยังนกยุงรำแคนแอนกายเนาะยังอันนั้นพอจำจำบ่ค่อยได้ดอกแต่ว่าข้อยสามารถเอาไปนี่เอาเอาไปฟ้อนได้เดะแต่ก่อน
<chuckles> เอาฟ้อนเบิ่ง ฟ้อนเบิ่ง
มือข่อยมันเจ็บอยู่แหมเจ็บมือ
เจ็บมือเจ็บมือ
โอ้
เพจคอนเท
มันล้ม
ลืมว่า
นต์กับบอส
ลืมว่าไปเฮ็ดคอนเทนต์ว่ามัน
เออ บ่นั่นตำแหมปากแตกอีหลีแม่บ่ได้ตั๋วเดะปากแตกอีหลีอืมแตกอีหลีพี่
ปากแตกอีหลีแหม <laughs>
แม
น้อง่ แล้วมือก็คดทีนี้มันคดแหม
ก็คือไอ้ยาวเด้ไอ้ยาวเรามีเทคนิคการล้มดิ
เออ โอ๊ยมันก็ผู้เหี้ยนๆหนึ่งเนาะสู
เอาล้มไปยังกัน มือสวยซื่อๆเราก็ล้มแหมพะยาวแหมอันนี้เราตำแบบ
บ่ อันนี้มึง อั่น บ่ อิหยังเกาะ
บ่เซฟ
บ่เซฟเจ้าของ
แม่ข้อยเซฟอยู่เด้อข้อยว่าข้อยสิว่าเซฟที่สุดข้อยว่ามือลงไปจังซี่เนาะแบบ
ต้อง
แบบเวทีมันมื่น
ต้อง ไปรับแอนตาซินนำ นำเลาเด้อ
บ่จะว่าเป็นหยังบ่ล่ะเป็นหยังบ่ล่ะบ่ล่ะ
<chuckles>
เพราะจะได้ปากแปลกๆแบบไม่เป็นแต่ว่า
อืม
acting เดียวจบไว้เดียวผ่านเลยแหม
เอ้า ก็นั่นล่ะ ก็มันก็สมจริงสมจังเนาะ
เอาสมจริงสมจังเนาะ acting เดียวบ่ลงมาอยู่อัน
อือ ไม่ต้องใช้ stand-in เนาะ
บัดมื้อได้กับซ้อนแหมมื้อแรกแหมบักหลายรอบมื้อแรกอะเนาะ
เอาอันนั้นมันบ่ได้เนาะ มันบ่เจ็บ <laughs>
มื้อนั้นมื้อมื้อมื้อแรกมานั่น
มันบ่สมจริง
ด่ากับซ้อนั่นเป็นชั่วโมงก็บ่แล้วเออ
<chuckles>
ก็เกรงเกรงใจซ้อเนาะบ่กล้าบ่กล้าเฮ็ดแรง
เลาบ่ว่าหยังดอก
แม่นก็ซื้อเนาะ
อืม เอาล่ะค่ะพี่น้องนะคะ มื้อแลงอย่าลืมมาพ้อกันอยู่ตลาดประจันตคามนะคะ
ไปกินค่ะ โอเคค่ะแปดนาทีแล้วสวัสดีค่ะโอเค
แม่นสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปนี้
ปะไปเลยปะห้องไปเลย
พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ